ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตลอดทั้งวันมีราชสกุล คณะบุคคลและประชาชน นำแจกันดอกไม้และพวงมาลัยไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ที่หน้าพระฉายาลักษณ์ พร้อมทั้งลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว อาทิ สโมสรลูกเสือไทยเฮา สโมสรลูกเสือนิติธรรม ข้าราชการอัยการบำนาญ สำนักงานอัยการสูงสุด นายกสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยที่ปรึกษาและสมาชิก ราชินิกุลสุจริตกุล ทายาทสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี พระวรชายาในรัชกาลที่หก เจ้าหน้าที่งานการศึกษาร้อยตชดหนึ่งสามสอง กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสาม และนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายก สมาคมศิษย์เก่ามหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สโมสรลูกเสือตามรอยเสือป่าสยาม โรงเรียนภาทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ ทางนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพ และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด